ลูกสิบหกตันเหรอ
จ้ะลูกสิบหกตันจ้ะ
ได้ร้อย
สิบหกห้าก็ได้ จ้ะ ต้องบอกเผื่อไว้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเวลาเกินมาจะลำบาก เอาลงยาก ตักแล้วรถตักใหญ่บิ๊กบึ้มเลยนะครับทุกคนในรถตักนี้นี่ในรถตักนี้เขาจะมีตาชั่งด้วยนะครับมีกิโลด้วยเวลาเขายกขึ้นนี่เขาจะสามารถรู้เลยว่า ตักเนี้ยเขาตักใส่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ สังเกตว่าตักหนึ่งก็ตกประมาณโอ้โหน่าจะห้าหกตันนะครับทุกคน <laughs> ใหญ่มากอย่างสิบสามตันในตักวันสองครั้งแล้วกันประมาณนั้นนะครับ อ่าครั้งแรกผ่านไปนะครับ อย่างที่บอกนะครับรถตักนี้จะมีกิโลด้วยมีตัวที่เป็นตาชั่งด้วยนะครับอยู่ในอยู่ในนั้นเลยนะครับ เขาสามารถที่จะเทียบน้ำหนักได้นะครับ เทียบน้ำหนักได้เลยยกขึ้นเนี่ยก็คือจะใช้การชั่งจากแรงดันไฮดรอลิกเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ สังเกตเวลาเขายกขึ้นเนี่ยเขาจะยกขึ้นดูน้ำหนักนะครับ โอเคตัวแม่จะใส่สิบสามตัน ห้าร้อยกิโลนะครับรถเปล่านี่หนักสิบแปด สิบเก้าตันแปดร้อยนะครับ โอเคบิ๊กบึ้มเลย <laughs> รถสิบล้อกลายเป็นรถกระป๋องไปเลยนะครับเจอพี่ใหญ่เข้าไป โอเค นั่นได้น้ำหนักแล้วนะครับเดี๋ยวเลื่อนรถไปใส่ตัวลูกกันนะครับสักครู่หนึ่งครับ โอเค พอได้น้ำหนักเสร็จก็จะเลื่อนรถไปนะครับเดี๋ยวเลื่อนรถไปก่อน ตักไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับ พวกพี่ๆทางนู้นก็รอก่อนนะครับเพราะว่าโรงโม่ที่เป็นหินสามสี่น่าจะโม่ไม่ทันนะครับ รถมาเอาเยอะมาก โอเคหนึ่งตักผ่านไปไวมันโกหก รอดูนะครับ ใหญ่มากครับรถตักบิ๊กบึ้ม ดี แอล สี่สองศูนย์ โอ้ ใหญ่บิ๊กบึ้ม ข้อดีเลยนะครับคือน้ำหนักมันจะ แบบใกล้เคียงกับน้ำหนักที่เราบรรทุกเลยนะครับ ยกขึ้นมาแล้วก็เทลงแบบนี้กันไปเลย อ่ายังไม่หมดยังไม่หมดอีกนิดนึงอีกนิดนึงยังไม่หมดนะครับ โอเค อีกตักหนึ่งน่าจะพอดีครับทุกคนอีกตักหนึ่งน่าจะพอดี ดูลุงกันแล้วน่าจะตักไม่เยอะนะครับ ตักนี้น่าจะตักไม่เยอะ อ่าเห็นไหมครับ รถเขาก็จะยกดูก่อนว่าน้ำหนักเท่าไหร่ถ้าไม่พอก็จะตักเพิ่ม นะครับ เสร็จแล้วก็ยกดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับยกดูยกดูออกอ๋อยกดูเสร็จแล้ว ถ้าพอดีเขาก็จะมาเทเลยนะครับทีนี้เราก็จะเอาไปเทียบที่กิโล ที่ออฟฟิศอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค นี่พี่ยักษ์ใหญ่ตักเข้าไปแล้ว ถ้าครบจำนวนลุงก็จะส่งสัญญาณโดยการบีบแตรปิ้นปิ้น นั่นเนี่ยขอบคุณมากครับไปกันทุกคนเราทีนี้เราก็ไปชั่งน้ำหนักนะครับ โอเคครับ